สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมจะพามาเปลี่ยนเป็นมอเตอร์พัดลมนะครับ หม้อน้ำฝังคนนั่งนะครับของ CivicFD นะครับปี 2008 นะครับ ตำแหน่งก็คือนี่ครับอยู่บริเวณฝั่งคนนั่งนะครับจะเป็นพัดลมตัวนี้นะครับตัวใหญ่นะครับ จะมีซ้ายกับขวานะครับจะเป็นตัวซ้ายนะครับ ก็ EP ที่แล้วนะครับเราได้ทำการถอดนะครับแล้วก็ เปลี่ยนชุด สายไฟนะครับเนื่องจากนะครับ ตัวมอเตอร์นะครับ ตรงรุ่นแต่ว่าตัวปลั๊กนะครับไม่ตรงนะครับทำการเปลี่ยนปลั๊กใช้ปลั๊กตัวเดิมนะครับ ก็ทำการเสียบเข้าไปนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ พับเก็บนะครับ ฝามอเตอร์นะครับที่เราถอดออกนะครับ นี่ครับแบบนี้นะครับ ก็ ทิศทางการหมุนนะตรงนะครับก็สามารถประกอบได้เลยนะครับ นี่ครับจากนั้นเราก็ทำการประกอบชุดมอเตอร์นะครับเข้าโครงนะครับ ก็จัดตำแหน่งนะครับให้ตรงนะครับ ชุดสายไฟนะครับให้ตรงกับ บริเวณที่เราจะพับสายไฟเข้าเก็บนะครับบริเวณ โครงนะครับก็หมุนให้ตรงนะครับแล้วก็ร้อยน็อตนะครับทั้ง3ตัวนะครับ ใช้ไขควงแฉกนะครับหมุนให้ตึงมือนะครับ ให้ครบทั้ง3ตัวนะครับ นี่ครับหมุนเข้าไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ชุดสายไฟก็พับเก็บนะครับ มันจะเป็นร่องนะครับสำหรับพับเก็บสายไฟนะครับ นี่ครับก็พับเก็บเข้าตำแหน่งเดิมนะครับแล้วก็เสียบปลั๊กนะครับตัวนี้จะเป็นแบบล็อกติดกับโครงนะครับก็เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ประกอบชุดใบพัดนะครับประกอบเข้าไปนะครับ ตัวนี้หมุนมันจะเป็นร่องนะครับสำหรับ ใบพัดนะครับแล้วก็ใช้ลูกบล็อกเบอร์8นะครับ ขันให้ตึงมือนะครับแล้วก็ซึ่งตรงนี้จะ ขันให้ตรงกับที่เรา mark ไว้นะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับพร้อมติดตั้งเข้าที่ตัวรถนะครับ ก็เริ่มการติดตั้งก็ ใส่เข้าไปตำแหน่งเดิมนะครับจังหวะที่เราถอดออกมานะครับก็หมุน หาจังหวะนะครับ ที่โครงพัดลมจะเข้า ผ่านท่อหม้อน้ำนะครับได้พอดีนะครับก็หมุน แล้วก็ดันเข้าไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับก็ถึงจังหวะหนึ่งก็จะลงไปได้นะครับแบบนี้นะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับจากนั้นก็ ใส่ขา โครงพัดลมด้านล่างนะครับเข้ากับตัว support ของหม้อน้ำนะครับ ก็จะ เข้าได้ครับจากนั้นก็ขันน็อตเข้าไปนะครับ ทั้ง2ตัวนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ จะใช้เป็นประแจแหวนข้างปากไตเบอร์10นะครับเพราะว่าค่อนข้างแคบนะครับ วิธีค่อนข้างแคบก็ขันเข้าไปให้ตึงมือนะครับ นี่ครับ ส่วนอีกตัวก็ ตัวนี้ไม่ยากครับตัวนี้จะอยู่บริเวณด้านนอกแล้วนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็ใช้เป็นลูกบล็อกเบอร์10นะครับ ขันเข้าไปนะครับให้ตึงมือนะครับ เรียบร้อยนะครับจากนั้นก็ ขยับหม้อน้ำท่อหม้อน้ำนะครับเข้าตำแหน่งแล้วก็รัดเข็มขัดนะครับ ให้ตรงตำแหน่งเดิมนะครับแล้วก็ปล่อยชุดเข็มขัดนะครับตัวนี้จะเป็นเข็มขัดแบบล็อกตัวเองได้นะครับ ก็ทำการปล่อยให้เรียบร้อยครับตำแหน่งเดิมจากนั้นก็ ทำการเสียบปลั๊กนะครับ นี่ครับปลั๊กที่ตัวรถเข้ากับตัวปลั๊กพัดลมนะครับ จากนั้นก็ไล่ประกอบ ส่วนที่เหลือนะครับเป็นถาดรองแบตนะครับ นี่ครับให้ลงตำแหน่งเดิมนะครับแล้วก็ ทำการไล่ขันน็อตนะครับ นี่ครับ ก็ขันน็อตให้ครบ นะครับจะมีด้านล่าง2ตัวนะครับด้านบน2ตัวนะครับ ขันเข้าไปนะครับให้ตึงมือนะครับ ส่วนตัวหม้อน้ำนะครับ ตัวนี้ นะครับจังหวะที่เราถอดขยับหม้อน้ำจะมีน้ำนะครับออกมานิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็เราก็สามารถเติมเปิดฝาเติมได้เลยครับ เปิดฝาเติม น้ำยาหล่อเย็นครับเข้าไปนะครับ ก็ไม่เยอะครับ เล็กน้อยนะครับ นี่ครับก็ขันเข้าไปเรื่อยๆครับให้ตึงมือนะครับ นี่ครับ ส่วนตัวล่างก็เหมือนกันนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับอีกตัวก็เหมือนกันนะครับขันให้ตึงมือนะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ ใส่นะครับสายหม้อน้ำนะครับที่ออกจากกระปุกพักนะครับ ก็ประกอบเข้าตำแหน่งเดิมนะครับให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ถ้า น้ำในหม้อพักไม่มีก็ทำการเติมได้เลยนะครับ ต่อไปก็ประกอบนะครับท่อเข้าหม้อกรองอากาศนะครับบริเวณท่อนล่างนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะเป็นข้อต่ออ่อนนะครับก่อน เข้าหม้อกรองครับก็ขยับแล้วก็ ให้ตรงตำแหน่งแล้วก็สวมเข้าไปนะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ จากนั้นก็ร้อยน็อตยึดนะครับ ท่อนะครับหม้อกรองอากาศนะครับ ก็จะใช้เป็นลูกบล็อกเบอร์10ครับขัน นะครับให้ตึงมือนะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับ ส่วนอีกตัวจะเป็น support นะครับ สายไฟนะครับก็ เป็น ลูกบล็อกเบอร์10เหมือนกันนะครับขันให้ตึงมือนะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ ต่อไปก็ใส่ถาดพลาสติกรองแบตแล้วก็ใส่แบตลงไปนะครับ นี่ครับ แล้วก็ตามด้วย ฝาครอบนะครับเป็นฝาครอบพลาสติกนะครับครอบตัวแบตอีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่ครับก็หาจังหวะลงนิดนึงครับเพราะว่าค่อนข้างแคบพื้นที่นะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ จากนั้นก็ใส่เหล็กรัดแบตนะครับ ขันให้ตึงมือนะครับ นี่ครับ ใช้เป็นประแจบังคับปากตายเบอร์10นะครับขัน นะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ ประกอบ ขั้วบวกก่อนนะครับขั้วแบตนะครับ ก็ใช้เป็น ประแจบังคับปากตายเบอร์10เหมือนกันนะครับขัน ให้แน่นเลยนะครับตัวนี้ แล้วก็ตามด้วยขั้วลบนะครับ นี่ครับ ประกอบเสร็จแล้วก็ทำการ สตาร์ทเครื่องนะครับแล้วก็เปิดแอร์นะครับ ให้พัดลมทั้ง2ตัวทำงานนะครับ นี่ครับก็ ทำงานปกตินะครับเสียงเงียบนะครับพัดลมแรงนะครับใช้ได้นะครับ เสียงไม่มีนะครับ ปกติเปิดจะมีเสียงคางนะครับ เสียงดังแรงเลยนะครับตัวนี้ก็ทำงานปกตินะครับ ก็จบขั้นตอนนะครับ นี่ครับ ก็ขอบคุณที่ตามรับชมครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับขอบคุณครับ